ว่าอยู่นี่เห็น อะไรผู้ชาว
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึงกรรมการครึ่งหนึงนะ
เอาเอามา อือหือ
เย็นไปพร้อมชอบอันแล้วหมูเชอะ
อือหือ อืม
มีหน้าแดงอีกจักน้อยแล้ว
ไปเผาไผ่ไหม้ไปเลย
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านลังตามมากระฮับส้มสบายดียามแรงๆเด้อพ่อแม่พี่น้องยามแรงๆมื้อนี้กะจะสอนกับบิได้พาพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่หากินทั้งเลยวันนี้ว่าสิไปเอาซีนหมูนำเขาเจ้าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องว่าเขาเจ้าล้มหมูทุกคนเอ้ยล้มหมูอยู่ในบ้านพุ่นแหละสอนว่าสิเฮาไปเอานำเขาเจ้ามื้อนี้อาหารเกิดช่วงแรงๆอีกแล้วทุกคนเอ้ยเมื่อวานนี้นะมื้อเกี่ยวข้าวอยู่บ้านบุ้งมื้อเกี่ยวน้อยเดียวนึงฝนตกทุกคนในข้าวกะข้าวสองซันเลิงเกี่ยวหญ้าบ่ฮู้เว้าทุกคนเกี่ยวเอาเธอละ เอาเธอละอัน เธอละเส้น <laughs> หรือว่าเธอละกกก็เลยทุกคนเพราะว่าสันหนึงเนี่ยยังไม่ทันได้สุกแล้วก็สันหนึงเนี่ยสุกแล้วทุกคนมันก็เลยเกี่ยวหญ้านะข้าวก็สุกไม่ได้หลายแล้วประมาณ เฮอเฮอละครึ่งนะทุกคนสองเฮอมันเป็นเฮอละครึ่งเพราะว่ามันเป็นข้าวป่นเกี่ยวก็เยอะแยะแน่ทุกคนเกี่ยวแล้วแล้วก็สอนก็มาบ้านด้วยค่ะก็มาฮอดมื้อเช้านี้ทุกคนมาฮอดก็พอดีเลยเขาเจ้าว่าสิล้มหมูทุกคนก็เลยว่าสิเอานำเขาเจ้าพูดนึงมื้อนี้ก็สบายไปนึงมื้อทุกคนไม่ได้ไปหาอยู่หากินทั้งเลิกกับไปเดี๋ยวไปเอาซีนหมูก่อนทุกคน เดี๋ยวติดตามนะคะส่งไปเบิ่งกันเดียวว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดจักพูดแล้วก็ราคาหมูมันสิ เท่าเลอแล้วก็ตัวใหญ่ชิมเลอก็ทาติดตามนะคะส่งไปเบิ่งกันเดียวทุกคนเดี๋ยวสิได้ไปกันเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ว่าหลายอย่าห่างฝนก็ตกลงมาอยู่ทุกคนเกี่ยวข้าวเสื้อฝนยังไม่ทันได้ฮืออยู่ได้เพราะว่าฝนห้ามปะไว้หันแล้วทุกคนมันแดดยังเมื่อฮือเอานะ เกี่ยวแล้วแล้วก็มา มื้อนี้ขี่รถบ่วาดเฮาทุกคนรถกะตายมาแต่ป้าก็ถือว่าแปลงได้ละแต่บ่ฮู้ขี่สิได้จักเที่ยวทุกคนนะ มื้อนี้เอาโทรศัพท์ถ่ายตาเยไล่หน่อยนึงก็จะสอนต้องขอโทษขออภัยนำเด้อทุกคนเพราะว่ากล้องน่ะเฮอบ่วาดเพิ่นถ่ายทุกคนเป็นเดียวถ่ายนะเพราะว่ามีกล้องหน่อยเดียวกล้องบ่วาดนะมันตายก็เลยเป็นเดียวถ่ายทุกคนไป เดี๋ยวเฮาบ้านกันเลยบัดนี้ อืมฝนก็ตกลงมาทุกคนเกี่ยวข้าวเสื้อฝน เกี่ยวปะไว้หั่น มันแห้งพุ่นละยังไม่ ยังมือหือเอาทุกคนไอ้ เกี่ยวปลาอยู่บ้านบุ้งพุ่นละ อู้ มาฮอดละเขาเจ้ากำลังดังไฟทุกคนปกติเนี่ยเขาเจ้าสีล้มยวน เคอเคอเฮิรนจะสอนแต่รอบนี้เขาเจ้ามาล้มมันอยู่ในบ้านทุกคนเพราะว่า มันนี่ฟืนเขาเจ้าว่านะกับมันเคยนำเนี่ยเขาเจ้าก็เลยเฮามาโคอยู่ในบ้านนะ กำลัง ดังไฟ สิเลอดอกหมูปะ หมูอยู่พระนะ ตัวใหญ่อยู่บ่ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังจี้อยู่ทุกคนเลยนี่ มี ไม้ขันขนาดอย่างดีเล็กเล็กจี้หมูวะ
จะไปเว้ย เฮ็ดน้ำเช่เฮ็ดโกแล้วได้น้ำเช่รถ
ไอ้ติดลิขสิทธิ์
อืมนี่ตอนนี้ก็เขาเจ้าจี้แล้วกำลังคูดทุกคนนี่
นี่
หมูก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่ทุกคนเลย ว้าตะ
มันแนวว่าข่าวเฮาก็ปิดกินนี่โลดเว้า
มันมันนี่น่ะ
ตอนนี้ก็จี้แล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนเลยนี่ ทาท่ออัน คูด อืม
ปลามันเฮ็ดมันง่อยๆอยู่ตอนไปเอากัน
ว้าตะ
เขาคือขายอยู่เนาะ
ไอตาไอตาเฮ็ดจักพูดไอตา
สิบห้าพูด
เอสิบห้าพูด
สิบห้าแสน
อือหือ รอบนี้เอสิบห้าพูดทุกคนนะเอสบีไลไปเลย
นี่นะเฮ้ย
อืมงานลามก็มาเอาจากพูด
หน้าเอาไม่มีน้ำน้ำละนี่
สบายดีเอาเครื่องพูด
เครื่องพูดอีก เอาเครื่องพูดทางนี้เอาเต็มพูดได้ทางนี้เลย จงไว้กินหลายมือกินแต่หมูจะเป็นหมูละ
เด้ของเด้
ยังเหลืออีกชองชามซี่โลนี่ก็เป็นหมูแล้ว
ผมจะมาให้กันหน้า
ล้างก่อนทุกคนสิได้เอาไปซอยได้มื้อนี้นะ
ว้าอยู่นี่เห็น อะไรผู้ชาว
นี่นะ
เป็นหนังไหม้มาละ
หนังไหมหนังแฮม
หลังจากที่จี้ไปเรียบร้อยแล้วก็มาโค้ก่อนทุกคนเลยเดี๋ยวสิได้ซอยๆแล้วก็แบ่งพูด
กินก้อนแล้วได้ผลเลิศ
เอานางแฮมนางแฮมมามา เฮาเนเด้อ นางกอบนางกอบแต่ละรอบมันต้องพลาด
<laughs> ไม่ต้องผ่านนะ
บ่ได้กิน บ่ได้กินบ่แล้วได้
เออมันจะ
เพื่อเขาอัน
จน
ซอยหนังแฮม
ป๊าดเตอ
ล็อกโลด
อืมเป็นแผ่นแบบนั้นเลย
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
แบ่งถึงบ่
แบ่งครึ่งวัดครึ่งนึงกรรมการครึ่งนึงนะ
อ้าว
เอาเอามา
อ่ามันฟาดฟาดบีได้ได้มันกรอบพอแห้งแล้ว
อ่ะแม่อะไร
อือหือ
อันนั้นนะ
ลุกพระเจ้ามั่นพระเจ้า
นี่ พระเจ้าขึ้นนางกอบทุกคน งามกว่า อือหือ
ไปพร้อมเห็นไปพร้อมชอบอันแล้วหมูเชอะ
อือหือ อืม
มีหน้าแดงอีกจักน้อยแล้วเนาะผู้ปัดหมูเนาะ
ครับ
กินบ่มากระบกมากะ
ไปเถอะครับได้
เดี๋ยวมันก็บอก
หนังกรอบกรอบ
มากระบกเดือนห้าได้
บ่จะกินเดือนหก <laughs> อย่ากินมากระบอกเดือนห้าอย่ากินเดือนหก
ไม่เข้าใจใช่ไหม
แถว
เอาว่าผู้ชายได้คลิปเล่านะเอิ้นน้ำไว้หน้านะ
ตอนนี้ก็คู่อยู่
โน
ทั้งเย็นทั้งซอย เฮ็ดเจอได้ไม่ได้เฮ็ดพุดอัน
นี่
นี่ไว้นี่
ตอนนี้ก็เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วทุกคนไอ้พอโคกอะกำลังพาเดี๋ยวโคอยู่ ซอยซอยเดี๋ยวยังแบ่งพูด
ใส่มันเฉยมันเย็นแล้วเนาะ
มื้อนี้โคค่ำทุกคนไอ้
โหแล้วมันเย็นล่ะ
นี่เด้อ
จะเผาไผ่ไหม้ไปเลย มันคือในกับนอกท่านละคือเดี๋ยวชิวเอาเด้อ
อย่าเอ็นเดี๋ยวได้ฮีบเล็งมือได้ค้ำมืดแล้ว พอโคกะสี่ห้าคนแล้วทุกคนเลยนี่
แล้วบ้านเฮามันมีอัน มันมีตะเกียงอยู่
มื้อนี้โคค้ำโคมืดเลยมื้อนี้
อันนี้แหละมันคือมื้อเช้าแน่เว้นแน่มื้อคืนแน่นี่แหละ
อาหารเกิด
ใช่
ถือ
ทรงคำ
มัน
บรรยากาศ
คำ
น่ะเอามาละ
ไปแล้วเรา
อ้าวจะมีปุ้งแล้วแข่งกระเด็กอยู่นะ
มื้อนี่กินยาแล้วกับพอดีมีฮกมีแห้งพอดี
คอยบ่ายที่ฉบับเช็ดโลด
พลาดเดียว
อ่าหอมเนาะ
มือทาล่ะ
พี่เลยนี่ใส่ชุดบ่
ฟ้าแต่อันหอมมา
แต่ว่าเฉอะไม่ไม่ผู้อัน
หอมปิ้ง
อย่าลงตัวเองจ้าหอมหอมปิ้งหมูจ้า
ดังไพ่กับมือดังอ่ะ
เดี๋ยวไปจะหอมตัวได้
ช่วงคำๆเนาะ
เฮ้ยดังกันท่าใด
ทางนี้ก็เริ่มเยอะปั่น
ใส่ชุดมันบ่เลย
เฮ้ย
พูดแล้ว
ใส่
ดังท่าหมูนี่
ล่ะทุกคนเลย
ใช้ชุดใช้ชุด
ว่าช่วยเยอะแล้วแล้วนะ
หมูฉันมา
ช่วยแล้วสิได้ปั่นพูดนี่เก็บเสื้อกระซ้ำแล้วก็เอาไปปั่น
อันเพิ่มมันนี้นะ เขาจะกินนี่
ที่เดียวนะจะค่อยไทยว่ารอบนี้ตอนนี้ว่า
ยามีนะ มันเหนียวว่ามัน
คนนั้นก็ร้องเพลงเลย
เอาว่านิ่ม
ตอนนี้ก็แบ่งพูดแล้วแล้วทุกคน
ฮะ ฮะ
บักทิศเอาว่ากูจะมาขอมึงนี่
ตอนนี้กำลังแบ่งพูดทุกคนเริ่ม
เอาล่ะ
เอากูไป
นี่
ค่ำเริ่ม
ขอ
จะได้ผัวแล้ว
มืดแล้วได้ ครับ
เอาบักทิศ
พอเพิ่มวะ
ค่ำมืดละ
บักทิศนั่นเด้จะขอเอาไอ้นิ่มเมื่อเป็นแม่
นิดเร็ววะ
ลูกคนนี้ล่ะ ทิศทิศทิศ
เออมันอยู่ชองกูไปเชื่ออีลาบัต
ยังเป็นบักทิศ
ได้หมายตาแล้วป่ะชาวนิ่ม
ไม่หมายตาหัวหน้าขี้นี่ก็ล็อกล็อก
เก้า
หนึ่งสอง
เจ็ด
เอารถนะเธอหน้าได้กินนี่แดนใด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกอ้าวพอสิบหกจ้ะยกคู่ละ
ค่ำมืดเลยแล้วทุกคนเอ้ย
นั่น
สามเจ็ด แปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบห้าสิบเก้าร้อยสิบหกเนาะ
โยเขาอะไรเนาะ นี่ล่ะ
อ้าวอันนี้ อันห้าอันนี้นะ เอานี่
เลย
นิ่ม
เห็นแล้วบ่
คุณได้
เจอค่อยได้ตัวนี้
ควันโอน
ตัวนี้
นี่ป่ะ
แล้วโลกกันยืนเอาเงินกะ
ตัวนี้ เออ
ฮะ
เดี๋ยวมาเอาก้อน
ช่วยเทได้ช่วยเทได้
อ่าพูดนั้นบ่
เจ้าเจอได้ช่วยเทได้
เอาบ่
ฮะ
เฮ้ย
เงารถเอาไฟนี่
บ่
นั่นเลิกเลิกเขาว่า
ได้ไหม
เมื่อยค่ะ
โอ้ผู้เก่าแล้วมันได้แล้ว
โย
ตูเรียกเลิกลายนั่นน่ะ
มีแม่นรูดเจ้ากองมีล่ะ
เคยแล้วนะจะลืดไปดิ
อันเบาร่องหลาย
บ้าไปได้เนาะ เด้ได้หลายอยู่
ก็ลายกระกระโดเนาะ
มีย่องกระย่าก็นึง
นี่ตอนนี้ก็จะสอนก็เอาซีนหมูเรียบร้อยแล้วทุกคนมาเอาซีนหมูมื้อนี้ถือว่าค่ำมืดนะเดี๋ยวสอนสิได้มื้อหาให้กินก่อนฟ้าก็มาเริ่มอยู่ทุกคนก็คือฝนสิตกนี่มื้อหาให้กินเฮ็ดอยู่รอบนี้ก็ถือว่าได้หลายอยู่ทุกคนได้ทั้งกระดูกกระเดี่ยวเคิงครบนะพูดละแสนคือเก้าเป็นเงินไทยน่าจะประมาณร้อยสองร้อยประมาณนี้แล้วคนไปเดี๋ยวมื้อให้กินนะเลิกกะไทยตามนะคะส้มเบิ่งกำเดียวค่ำมืดเลยทุกคนขี่รถมา มาฮอดเฮิดละ
ตอนนี้มาทอดซีนก็มาเถิดแล้วกัน โอ้มืดทุกคนเลยเปิดสิได้ กิน
อืม ได้หลายได้รอบนี้ถือว่าได้หลายพออยู่พอกินอยู่เฮ็ดได้เลยกินมื้อนี้
หลายได้รอบนี้ ใช่ไหม
ลาบบ่
ลาบป่ะ
เมนูเก้าลาบ ลาบอ่ะกระดูกอ่อนไว้แกงเสื้อหน่อไม้
ปีนเกี่ยวกับตำหุ่งไปเลยแล้วเฮ้ย
มันมีอยู่ฮุกเหมือนละคำมืดละ
โทษนะบอกเอาเอานี้ก็ เอาเออเพิ่มลงมาก็ได้ตำ
นี่ ตอนนี้ก็มาเอาเทอรสชาติแล้วก็ทอออนเรียบร้อยถือว่าได้หลายอยู่ทุกคนสิเฮ็ดเมนูลาบคือเก่าบ่เฮ้ย
อืม
เฮ็ดเมนูลาบกินทุกคน
ลาบกินกับมะเตง
เพราะว่าคันบิลากว่าจักสิเฮ็ดแนวเลิกกินรอบนี้มีแต่มันทุกคนอันนี้ มันเต็มๆเลยหาลาบมาทอดซีนมัน ลาบหมุนบ่รอบนี้นะ
อืม
วัดเพิ่นเอาเล่ารอบนี้นะลาบหมุน
ซอยเพราะว่าตอนมันสิน้อยกว่า
แต่ละรอบเนาะ
ที่ลาบแต่เก่านะ
เฮ็ดเมนูลาบ
เฮ็ดแต่เก่ามีแต่ตอนนี้ใหญ่รอบนี้เฮ็ดตอนน้อยกว่า
ฟ้าดังตึงฮือตึงฮืออยู่ทุกคนเอ้ย มื้อนี้เฮ็ดกินค่ำเฮ็ดกินมืดเด้ อืม
ซอยตอนน้อยรอบนี้นะ
ชิ้น ชิ้นหมู่บ้านมีแต่มันเนาะ
อืม หมูป่ากะยามนี้มันครับ
เพิ่นบ่ว่าเพิ่นซอยผู้เดียวมื้อนี้
เพราะว่ามันเป็นเดือนสิบเอ็ดเด้ เริ่มมันนะ
ฝนก็ตกลงมาแล้วห้ำเข้าแล้ว
คือเราบอกให้
เอางอกพร้อม
ยังไม่ฮื้อเลย
เก็บปะฮัน
ใช่
เอาเหือเอา
อ้อเงาะบ่จัก
ปีหน้าเดี๋ยวเขาดอ
เสื้อกระโดดละฝนห้ำ
อ่าตัว หลายเลยทุกคนนะคือซีนมันนะ
นี่ก็ยังหลายอยู่นี่กันนะ
อืม หลายอยู่นะ แล้วก็เอาแต่ซีนมาสดกระตกละ ไอพี่อาจจะได้พยายามโต้งจักมันนี้นะ
ตอนนี้ก็ซอยแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาโคปรุงเครื่องโคก่อนทุกคนเลย
เจ็บเจ็บบ่
บ่ได้เพิ่นละเพิ่นเสิร์ฟเทมแม่นดาด เสิร์ฟเกลือเป็กโน่ก็เอาไปโค
อ่ะกินลงก็ อืม
มืดตึ๊บเนาะ
หลายเต็มนะ
ไฟมันส่องมาบิถึง โคโคมันสุกกับปรุงเครื่อง เสื้อลายเข้มเลย
อี ว่าคือ มันดีเลยเด้
เลอก็ยังเลอก็บ่หลายนึงเนาะ
มันเป็นลง
เกลือเป็กโน่โคให้มันเฮาเนื้อเฮาหนังบาดเดียวเลยทุกคน ถ้าเธอซื้อผักโบหัวหอม
ไปไปโก้ไปเลย
มื้อนี้บ่วาดเป็นพ่อโคได้มื้อนี้ได้
เสื้อน้ำได้ไหม
อืม
งอก็ทุกคนเลย
คาโลคาโลสิ
ว่าหลายเติมน้อง
อืม
แสนนึงอ่ะพอซื้อกินอยู่แสน
โคแต่ซีดมันกระดูกมันก็ยังอยู่เนาะ
อืม คือมันก็คือว่าแกงเชื่อไหม
อืม อ่าตัว นี่โคก็คือสิสุกแล้วทุกคนเอ้ยเพราะว่ารอบนี้บ่ว่าเพิ่นซอยอันไอ้ต้นน้อยทุกคนบ่ได้เฮ็ดต้นใหญ่เด้ ซอยแลบๆน้อยกว่าแต่ละรอบนะนี่มาเดี๋ยวสอนสิได้ปรุงก็บัดเนี้ยป้ามันเย็นยังปรุงเคิงทุกคนเพราะว่าเพิ่นสิซอยโหผักรอบนี้มีมีเบอร์มีแต่โหมันทุกคนนะ ป้ามันเย็นยังปรุงเคิงเนาะสุกละ
ตอนนี้มาซอยผักก่อนทุกคนเลย
ซอย อืม ผักหน่อยนึงเนาะเสื้อโหมันนำ
อืม
มันหอม
มีมีเซอร์ได้นี่กะ
ดีกว่าบ่มี
อืม
เดี๋ยวปรุงเครื่องบัดเดี๋ยวซอยผักกะเกมไว้ท่า หม้อก็ปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วท่าถ้ามันเย็นเนาะ โหมันก็เอามาใส่จ้าให้มันหอม ซอยมือเด้
เดี๋ยว
ได้เวลาปรุงเครื่องแล้วล่ะทุกคน
มา เอามะนาวลงก่อนเนาะ
อืม
บาดเราจะชมคักคนเลย ทำไม
<laughs> ก็ไว้ก็เป็นเม็ดอยู่
โย่ เป็นมิดนะมันแซ่บ นี่ผักลง
ผักมีทั้งโห
อืม ทั้งโหทั้งเบอร์
มาคิด
หอมแปะ
กามโคกมาลำคิดกัน
คือหมดเลยปะ
หมดเลยนะ
มันเพชรกัดอ่ะ นี่ที่คือติด
นี่มี
นี่ คือมันคือเห็นอยู่
เห็ดมันก็หมดเลยก็ละ
มาเราหมดบ้างจ้ะ
เธอพกรถมาเหอะอีก
อืม นอนพูดมัน
อืม สีสันตากินขึ้นมาแล้วทุกคนเลย ลาบหมูหมูคันบีลาบกับปิ้งจักสิเฮ็ดได้เลยกิน
รอบก่อน รอบที่เฮ็ดผ่านมาคือว่าใหญ่กว่านี้เนาะตอนนี้
เออ
รอบนี้น้อย
ซิบมือนะ อ่ะ ขออนุญาตเอามือก่อนทุกคน
ขึ้นมาได้
อืม
เห็นแล้วใช่ปะ
ไปปะ ตักตัก
ตักลาบหมูทุกคนเลย โอ้
ข้าวแรงก่อน
ตักหมดเลยปะ
ตักมากกะตัก
เนาะ
เอาไปกินมาเลย
มามาเต็มถ้วยเลยกูเลย
เต็มถ้วย
เดี๋ยวไป
เลยก็ยังอยู่เลย
ว่าดีชมครับก็เลย
บ้านนั้นยากพึ่ง
ตอนนี้ค่ะ
อืม
บ้องไม้
บ้องไม้กูมา
ต้ม
อืม ความมือแห้งเออ บ้องไม้กับมาน้ำมัน ทำไมต้ม ใช่ปะ
มาง่ายครับ
แต่มาเด้อพี่น้อง
เอาแรงแกงฮ้อน
มาลามตามเลย
เป็นว่าดัง
พักกระดังตึงฮือตึงฮืออยู่
แล้ว ก็เดี๋ยวคุณคุณโอ้โหห้าเมตร แจ้งการให้ในนั้น ให้แล้ว มีมีก็ได้ ตาเรามันบึ้งเลยตาดำเลย
เอาคนทหารมา หาเราเป็นดึง
ก็เอาละผมด้วย
ผมด้วย
มาหายาพักน้อยๆมา บ้านเป็นพัน
ตัวทำง่าย แล้วแล้ว